บทที่ สี่ การวิเคราะห์ความแปรปรวน โจทย์ข้อที่ หนึ่ง การทดสอบสมมติฐาน Two Sample Dependent ที่ไม่เป็นอิสระต่อกัน จากการทดลองใช้วิธีการสอนแบบใหม่กับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ก่อนทำการสอนได้มีการทดสอบก่อน หลังจากนั้นครูทำการสอนด้วยวิธีการสอนแบบใหม่ แล้วทำการทดสอบหลังเรียนด้วยแบบทดสอบชุดเดิม ผลการทดสอบปรากฏดังนี้
จากโจทย์จงทดสอบว่าการสอนด้วยวิธีแบบใหม่ทำให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นหรือไม่ โดยกำหนดให้ระดับนัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิธีทำ ขั้นที่ หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้นของการใช้ T-test ชนิด Paired Sample T-test ขั้นที่ สอง ตั้งสมมติฐานเพื่อการทดสอบ เอช ศูนย์ โดย มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง เอช หนึ่ง โดย มิว หนึ่ง มากกว่า มิว สอง ขั้นที่ สาม ให้ระดับนัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อไปนะคะ ขั้นที่ สี่ คำนวณค่าสถิติ t จากสูตรดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ในขั้นที่ ห้า หาค่า t จากตารางโดยคำนวณค่าองศาอิสระจากสูตรนะคะ โดยจะได้ค่าดังตาราง เพราะฉะนั้นนะคะ ค่า t เมื่อแทนค่าลงในสูตร t ก็จะได้เท่ากับ สองจุดเก้าสามห้า ดังนั้นในขั้นที่ ห้า ค่า t วิกฤตเมื่อระดับนัยสำคัญเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า องศาอิสระเท่ากับ n ลบหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด แบบ One Tail Test มีค่า t ห้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด เท่ากับ หนึ่งจุดแปดเก้าห้า ในขั้นที่ หก สรุปผลการทดลอง t มากกว่าหรือเท่ากับ t วิกฤตจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ t น้อยกว่า t วิกฤตจะยอมรับ เอช ศูนย์ นั่นก็คือการสอนด้วยวิธีแบบใหม่ทำให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ
โจทย์ข้อที่ สอง การทดสอบสมมติฐาน T Sample Dependent โดยการใช้ อโนวา ในการศึกษาว่าวิธีการคั้นน้ำส้มที่แตกต่างกัน สี่ วิธี มีอิทธิพลต่อปริมาณของวิตามินซีในน้ำส้มขนาด แปด ออนซ์หรือไม่ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จึงทำการทดลอง และวัดผลข้อมูลที่ได้ปรากฏดังตาราง
วิธีทำ หาค่า ซี เอ็ม โดยค่า ซี เอ็ม ก็จะได้ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหกจุดเก้า ต่อไปหาค่า เอช เอส ที หรือค่าผลรวมของความเบี่ยงเบนกำลังสองของกลุ่มรวม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามสิบเก้าจุดหนึ่ง ค่า เอช เอส บี หรือค่าผลรวมของความเบี่ยงเบนกำลังสองระหว่างกลุ่ม ก็จะได้เท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดเก้า ค่า เอส เอส อี หรือค่าผลรวมของความเบี่ยงเบนกำลังสองภายในกลุ่ม ได้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง ค่า เอ็ม เอส บี หรือค่าเฉลี่ยของผลรวมของความเบี่ยงเบนกำลังสองระหว่างกลุ่ม ได้เท่ากับ สามพันสองร้อยสี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด ค่า เอ็ม เอส อี หรือค่าเฉลี่ยของผลรวมของความเบี่ยงเบนกำลังสองภายในกลุ่มได้เท่ากับ แปดจุดสองแปด ดังนั้นนำมาหาค่า F หรือค่าตัวสถิติก็จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งห้า ค่ะ
ซึ่งก็จะได้ตารางอโนวาออกมาดังนี้นะคะ โดยที่มิว i ก็จะแทนปริมาณวิตามินซีเฉลี่ยจากวิธีการกั้นที่ i เมื่อ i เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับนะคะ สมมติฐานเชิงสถิติ เอส ศูนย์ โดยที่มิวหนึ่งเท่ากับมิวสองเท่ากับมิวสามเท่ากับมิวสี่ เอส หนึ่ง โดยที่มิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสองไม่เท่ากับมิวสามและไม่เท่ากับมิวสี่อย่างน้อยหนึ่งคู่ ค่าวิกฤตที่ได้ก็จะเท่ากับ สองจุดแปดหกหก เนื่องจาก F เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งห้า มากกว่า สองจุดแปดหกหก จึงปฏิเสธ เอส ศูนย์ หมายความว่าปริมาณวิตามินซีเฉลี่ยจากวิธีการกั้นสี่วิธีแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ